ถ้าวันใดวันหนึ่งได้เล่นของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบ ได้ได้ได้คุยกับพวกน้องๆในซอยได้อะไรเงี้ยครับ <laughs> แล้วแบบ หน้าแบบมันก็เฟี้ยวดีครับ สวัสดีครับผมเหม็ด มูฮัมหมัด อุสมานมูซาครับนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ผมก็ตั้งแต่ไปเล่นปีที่แล้วผมก็หวังว่าจะได้ต่อสัญญาต่อไปอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึก ดีใจแล้วก็อยากจะทำผลงานให้ให้ดีกว่าเดิมในในปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับมันก็มีทั้งช่วงเวลาที่แบบได้ลงเป็นตัวหลักแล้วก็ช่วงเวลาที่เป็นตัวสอดแทรก ก็ถือว่าผมก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ผมคิดว่าผมยังอยากจะทำผลงานให้ได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยครับซึ่งทำไปสี่ประตูกับสามแอสซิสต์ผมคิดว่า ผมพยายามทำงานหนักเพื่อเพื่อจะได้สิ่งสิ่งที่ผมอยากจะได้อะไรเงี้ยก็คือการทำประตูแล้วก็การการได้เล่นอย่างต่อเนื่องครับ ทีมผมจะเป็น อาทิตย์หนึ่งจะมีวันที่ซ้อมสองมื้อครับสองวันครับ ก็คือเก้าโมงกับห้าโมงเย็นครับซ้อมเก้าโมงสี่สิบห้าแบบทุกคนต้องถึงสนามเก้าโมงผมก็ตื่นแปดโมงครึ่งครับแล้วก็อาบน้ำทำอะไรแล้วก็รีบไปสนามเลยเพื่อไปกินกาแฟกินของที่เราเราเตรียมไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เก้าโมงสิบห้าก็ลงไปไปยืดไปทำอะไรเตรียมพร้อมที่จะซ้อมครับเก้าโมงสี่สิบห้าก็เริ่มซ้อมซ้อมเสร็จก็ไม่เกินไม่เกินเที่ยงครับก็ทุกคนก็จะมานั่งนั่งคุยอาบน้ำแป๊บนึงครับแล้วก็รีบไปไปทานของว่างครับคนสเปนนะครับเขาจะกินข้าวกันตอนบ่ายสองผมก็ไม่รู้ว่าว่าเพราะอะไรอ่ะวัฒนธรรมเขาจะเป็นแบบนั้นนะครับเขาจะกินข้าวกันตอนบ่ายสองซึ่งบางวันผมก็ขี้เกียจรอครับผมก็ซ้อมเสร็จบางทีเราซ้อมเสร็จเราก็แบบมีความโหยมีความหิวครับผมก็กลับไปกินข้าวที่บ้านเลยครับเพราะว่าถ้ารอเพื่อนผมอ่ะกว่าจะกินก็บ่ายสองแล้วก็ดินเนอร์กันกินสามทุ่มผมก็งงเหมือนกันนะว่าว่าว่าเป็นแบบนั้นได้ไง มันก็ค่อนข้างแปลกใช่ครับบ่ายสองกินเสร็จก็ไปพักผ่อนนิดหน่อยครับบางคนก็อาจจะนอนงีบครับแล้วก็ซ้อมอีกทีก็ถึงสนามห้าโมงสิบห้าซ้อมห้าโมงสี่สิบห้า ช่วงแรกๆครับก็จะมีเรื่องของภาษาแล้วก็เรื่องของจริงๆมันก็ทุกอย่างอะสภาพแวดล้อมเพื่อนร่วมทีมที่มันไม่เหมือนเดิมไม่ไม่ได้เหมือนที่ไทยเราไม่ได้แบบสามารถสื่อสารกับเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็ทำให้แบบช่วงแรกสามสี่เดือนแรกมันก็ทำให้ปรับตัวค่อนข้างยากครับ อย่างผมผมเองผมก็ภาษาสเปนผมก็พูดไม่ได้เลยแล้วผมก็ต้องเข้าไปเรียนที่ที่ที่สเปนครับเรียนเพื่อแบบให้มันผ่านหูเข้ามาหูเราบ้างว่าแบบคำนี้มันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยครับอย่างตอนซ้อมอะผมก็จะ ให้เขาทำไปก่อนครับแล้วผมก็ดูดูว่าว่าเขาทำอะไรครับแต่ผมอ่ะจะไม่เข้าใจ point point หลักที่แบบโค้ชต้องการครับแล้วผ่านไปเดือนสองเดือนผมไม่เข้าใจครับผมก็เลยบอกโค้ชว่าอยากจะวันวันนี้อยากจะซ้อมอะไรผมขอเข้าไปคุยก่อนครับสิบห้านาทีก่อนซ้อมเพื่อจะได้รู้ครับว่าวันนี้จะเป็นซ้อมอะไรซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อต้องการอะไรผมจะได้ไม่ต้องไป รอต่อเพื่อนเหมือนเราอยากที่จะซ้อมครับแต่เราต้องมายืนรอก่อนครับให้เพื่อนทำไปก่อนแล้วก็เราค่อยมาทำตอนหลังอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่ามันไม่ต่อเนื่องครับผมก็เลยแบบคุยกับโค้ชว่าแบบเออผมผมจะได้เข้าใจเลยว่า section นี้ทำอะไร section นี้เล่นสามสาม section นี้เล่นสามสามรับตัวตัวอะไรเงี้ยผมจะได้เข้าใจเลยครับก็มีแต่ไม่ได้เชิงถึงไม่ได้ยอมไม่ยอมรับอะครับเขาก็รู้จักผมครับแล้วก็เคยเห็นผมเล่นในในฟุตซอลโลกครั้งที่ผ่านมาแล้วก็เออดูโปรไฟล์ผมอะไรเงี้ยครับเขาก็ คิดว่า ผมน่าจะมีดีที่จะเล่นในสเปนครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่ได้เหมือนว่ามาคาดหวังในตัวผมว่าผมจะต้องมาแบบเป็นตัวหลักของทีมอะไรเงี้ยครับซึ่งบทบาทผมก็ อย่างยกตัวอย่างอย่างอยู่ในไทยผมก็จะเป็นตัวที่แบบได้บอลเยอะใช่ไหมครับเพื่อนๆก็คอยส่งบอลมาให้แหละอยู่อยู่ที่สเปนผมก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับไม่ได้แบบคอยป้อนบอลมาให้เพื่อให้เราทำอะไรครับคือต้องเล่นเป็นเหมือน group tactic เล่นเป็นเหมือน combination play มากมากกว่าอะไรเงี้ยครับ ผมคิดว่าเล่นได้ครับแต่ก็ต้อง ต้องใช้เวลาในการ ซึมซับ ในการรู้วัฒนธรรมของฟุตซอลสเปน แล้วก็ใช้ความอดทน ซึ่งแบบต้องใช้เวลานานผมคิดว่าในความคิดผมผมคิดว่าคนไทยมีดีพอที่จะที่จะไปเล่นถ้ากล้ากล้าออกไปแล้วก็กล้าลุย ที่สำคัญเลยต้องอดทนครับมันมันมันยากมันต้องอดทนในในหลายๆเรื่องครับมันไม่ได้แบบทุกอย่างไม่ได้เอื้อเหมือนเหมือนเราอยู่ในบ้านเราอะไรเงี้ยครับ ก็มันก็มีทั้งกดดันแล้วก็ มีทั้งผมว่าตรงนี้ครับมาเป็นพลังบวก ในในเรื่องของทำให้เราแบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับ สื่อหลายๆหลายๆที่ก็ยกให้เป็นพ่อมดฟุตซอลรุ่นที่สามอะไรเงี้ยซึ่งผมเองผมคิดว่าผมยังพัฒนาได้อีกได้อีกเยอะอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้แบบว่าเออเอาคำเยินยอตรงนี้มามาคิดว่าแบบเอ้ยเราเป็นพ่อมดรุ่นที่สามแล้วเราพอแล้วอะไรเงี้ยไม่อะเพราะว่าพี่อาร์มสุภวุฒิครับซึ่งผลงานเขาเป็นตัว บอกทุกอย่างครับว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยผมว่าอยากจะเป็นแบบให้ได้ในระดับนั้นนะครับซึ่งผมก็เอาตรงนี้ครับ มาเป็นแรงผลักดันให้กับผมอยากจะไปในระดับนั้นให้ได้หรือว่าก้าวก้าวข้ามเกินเกินพี่อาร์มไปให้ได้ซึ่งผมคิดว่าเราต้องทำงานให้หนักอย่าพอใจในสิ่งที่เราที่เรามีตอนนี้อะไรเงี้ยความฝันสูงสุดอะครับผมอยากครั้งหนึ่งผมอยากลงเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ซึ่งมันก็ไม่ว่าจะเป็นทีมในสเปนหรือว่าทีมในยุโรปแบบซึ่งทีม big team จะได้จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมผมผมอยาก สักครั้งหนึ่งผมไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสไหมครับซึ่งแบบเมื่อก่อนตอนเด็กๆผมก็ดูได้ดูแบบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลใช่ไหมครับมันก็รู้สึกว่าแบบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเป็นรายการอะไรที่แบบ มันมันน่าสนใจน่าตื่นเต้นแล้วก็ ทุกครั้งผมต้องตื่นมาดูตีหนึ่งสี่ห้าผมต้องตื่นมาดูตลอดครับซึ่งถ้าถ้าแบบทีมรักเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องตื่นมาดู ใช่ครับผมก็คิดว่า ถ้าวันใดวันหนึ่งได้เล่นของรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบ ได้ได้ได้คุยกับพวกน้องๆในซอยได้อะไรเงี้ยครับ <laughs> แล้วแบบ หน้าแบบมันก็เฟี้ยวดีครับ <laughs> ผมต้องขอบคุณ โค้ชทุกคนครับอาจารย์ทุกคนที่ที่คอย สั่งสอนผมชี้แนะสิ่งที่ดีๆให้กับผมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมคิดว่าตัวผมเองเป็นคนที่แบบบ้าบอลแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆครับ ผมชอบดูบอลชอบดู ฟุตบอลชอบไปดูฟุตบอลเดินสายชอบดูฟุตซอลลีกผมดูทุกอย่างที่ที่เป็นฟุตบอลแล้วก็ทำให้ผมมีจินตนาการที่แบบอยากจะเล่นฟุตบอลตลอดเวลาแล้วก็เหมือน ผม ผมอยาก มีรายตอนเด็กๆครับผมอยากมีรายได้ผมคิดว่าฟุตบอลมันสามารถเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้ครับผมก็เลยแบบเอาทางนี้ครับแล้วก็ไม่ย่อท้อไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรผมผมสู้ตลอด จนทำให้แบบ ผมวันใดมีวันหนึ่งผมได้มาใส่เสื้อทีมชาติไทยอะไรเงี้ยครับ เพื่อนผมก็มีขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในซอยครับแล้วก็ บางคนก็ไปทำงานเออเป็นเหมือนพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง เมื่อก่อนจะอยู่ด้วยกันชุดชุดผมครับจะอยู่ด้วยกันสี่คนจะตระเวนแข่งตามเขตตามใต้ทางด่วนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ย้ายไปวัดวัดวัดเบญจมบพิตรด้วยกันครับ ตอนนี้ก็มาเจอกันในในในแบบที่แบบเอ้ยคุณนุ้นขับวินมอเตอร์ไซค์ผมเป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทยเพื่อนขับขายของอะไรครับก็ได้มาคุยกันได้มา ซึ่งก็ยังคบกันอยู่ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ครับแต่เขาแค่ จุดนั้นนะครับเหมือนเขาไม่ได้อยากจะเล่นบอลตอนนั้นนะครับไม่ได้อยากจะเล่นบอลต่อ ก็เลย ไปทำอาชีพอื่นครับไม่ได้เตะครับแต่เป็นเชิงการแบบว่าพูดคุยกันมากกว่าไปนั่งร้านกาแฟอะไรเงี้ยใช่ครับ เพราะว่าบางบางทีเพื่อนผมไปเตะบอลกันเขาจะเตะบอลแบบ บอลลีกตามสนามวันเสาร์อาทิตย์อะผมซึ่งผมเล่นไม่ได้อยู่แล้วครับใช่ครับ เขาจะมีเวลาแค่แค่นั้นนะครับผมเห็นอย่างนั้นผมผมดีใจมากเลยครับพี่ที่แบบเออยังอย่างน้อยแบบ ผมคิดแล้วว่าวันใดวันหนึ่งอยากจะไปรวมทีมเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็แบบ เล่นเดินสายอะไรแต่ซึ่งซึ่งผมมาทำทำไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ผมคิดว่าแบบผมผมดีใจอะที่แบบเห็นเพื่อนๆกลับมาใส่ชุดกีฬาอีกครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ความคิดผมอะผมอยากจะ ถ้าวันใดวันหนึ่งผมเลิกเล่นแล้วอะผมอยากพัฒนาชุมชนตรงบ้านผมอะอยากจะเป็น หนึ่งสะพาน ให้เขาได้ไปมีมีโอกาสที่ดีได้ต่อยอดครับซึ่งทุกวันนี้ผมผมรู้สึกว่าแบบเด็กๆอะครับ ไม่ได้มีเวทีให้โชว์มาก แล้วก็เหมือนบางคนเขาก็รักกีฬาแต่เขาไม่รู้ว่าจะ ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมีตอนนี้ผมมีเวลาไม่มากพอที่จะไป เข้าไปคอยสนับสนุนเขาอะไรเงี้ยผมได้แต่ ส่งความไปบอก เอ่อรุ่นพี่คนนึงอะไรเงี้ยว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆครับว่าไม่ว่าเราจะข้างถนนหรือเราจะอยู่ academy ที่ ที่แบบดี มีพร้อมทุกอย่างครับทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราอะครับ ผมเองผมก็ ไม่ได้ไม่ได้พร้อมทุกอย่างแต่ผมก็ใช้อาศัยความใฝ่ฝันใส่ลูกที่แบบเราไม่ท้อลูกขยันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยากจะมี รายได้เลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยผมก็ ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมันมันได้ได้ไปในจุดนั้นนะครับผมก็ฝากถึงน้องๆครับไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนครับเราถ้าเราใจเรารัก เราสามารถไปถึงได้ให้อยากให้มีความเชื่อว่าเราทำมันได้ครับ